อ่ะ รีวิวเลย รีวิวกระเป๋าใหม่เลย
โอ้ย
อันนี้คือกระเป๋าอะไร
เบาเป็นแรงดีฮะฮะ
อ๋อ น้องพิงจะเอาไปโรงเรียนกะ
แต่นั่นจะไป จะนับเครื่องบิน
เอาไปไหนกะ
จะนับเครื่องบิน
ต้อนรับ
ต้อนรับเครื่องบิน
ต้อนรับเครื่องบินจะไปที่ไหน
สบายดีลงเรียน
โรงเรียน โรงเรียนไหน
แต่ นี่มันเป็น
ปากกอดำไง
แต่ดี บ้านน้อยหัก
บางกะสั้น กะ
มาได้
ที่ไหนอัน
เอ้ย บ้านน้อยอ่ะ
กะอ๋อนี่นี่มารีวิวกระเป๋ากันไหม พ่อจะท้ายกระเป๋านี่ นี่ มาแก น้องไปสั่งที่ไหนมา อันนี้คือกระเป๋าอย่าง
กระเป๋า
วิธีวิธีวิธีพกมันพกจะไรเอาไปดึง ไปดึงให้เดี๋ยวพ่อจะส่งวิดีโอให้ยายดู มันดึงจะไร อ่ะดึงจะอี แล้วก็เดินไปพุ่น มันต้องลากนะก็ว่าสไป
ลา
อ่ะลองลากไปดูแล้ว อ๋อจะอีกะ แล้วมันสะพายได้ก่อน นี่มันสะพายจะได้ อ๋อจะอีกะ อืม
อ๋อ สะพายอย่างนี้เหรอคะหนักไหมเนี่ย หนักไหม พิงเอาผ้าห่มมาแม่จะฝืน
นี่ก็
ค่ะ
แล้วถ้า
กระเป๋าสวยแล้วเอาออกยังไงคะ
ถ้าสะพายมันจะเต้นได้ก่อน
ไปรีวิวต้องพูดกว้างๆพูดอ่า อ่าแล้วเอาออกยังไงคะ ออกลากค่ะ ดึงดึงออกยังไงคะ
สะพายมันเต้นได้ก่อน
One two three four five I love you จืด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 
แปลงแปลงคอยาวๆกะ
ห้องเพลงอะ
พิง
ตื่นเต้น
ยืดคอแปลงคอยาวๆเออ แล้วก็เต้น ตะกี้น้องแปลงคอสั้นน่ะ แปลงคอยาวๆแหมเออน่ะแล้วก็เต้น <laughs> เออน่ะ <laughs>
นั่นแหละได้
ไหนไหนวันนี้น้องไปฉีดยามาเหมือนกันข้างใดก็
หายแล้ว
หายแล้วกะไหนจี้จี้ให้พอกัน
เอาเอา
วันหน้าน้องจะได้มาดูคลิปวิดีโอเนี่ยวันน้องฉีดยามาวันนี้ข้างใด
ทางนี้
อ๋อข้างนี้
แต่แล้ววันน้องบัดได้ไปโรงเรียน
กะอยากไปแต่แล้วหมอฮื้อวิตามินซีมาก่อหมอฮื้อวิตามินซีมาก่อ
หนึ่งอ่า
น้องบ่เอาก็หมอบ่ฮื้อ
หนึ่ง
หมอบ่ฮื้อกะน้องกินเยอะเกินไปกะหมอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
กะอ่ะโอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบายหย่ากันหย่ายาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
กดติดตามด้วยของเรานะบ๊ายบาย
กด ซับสไครบ์ตัวเอง
กดจับตะไคร้
แล้วอย่าลืมกดอีกอ่ะ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดซับอย่าง
จับ
สไครบ์
ตะไคร้
ให้พวกเรา
ให้พวกเรา
ด้วยนะคะอีกอ่ะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>